สวัสดีค่ะ
กา
ไหว้นำตัวบ่จ้าซื่อๆยกมือไหว้นำ
เออเอออะอะอีอีคือเออไออี อืออืออือ ฮูปะโอตา
อุทานว่าจั่งใดก่อนน่ะ
อืมอีอะอะ
บ่แม่น อิหยังอีอะอะ
อืมบุ๋มบุ๋ม
อิหยังบุ่มบุ่ม
พาป้า
อีอะคือหยังลิงบ่
นาย พาป้า
ฮะ
อืมน้อย
ลิง
นาย น้อย
อีอะคือลิงคือเนยวะ ช้าง
ช้าง
ม้า
มา
ลิง
ลิง
ปลา
ปลา
ปู
ปู
แมว
แมว
หมา
หมา
แล้วก็หยังอีก ฮะ
ฮือ
บ่รู้ ติ อ๋อบ่
ฮือฮือฮือ
บ่รู้ก็บ่รู้ซั้นนะ
อืม เราดูฮือเพ ฮือเป ฮือเป
กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เอ่อ มื้อนี้เนาะจ้า สาวแหล่สิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสาเหตุที่สาวแหล่กลับมาคบกับพ่อน้องเอลิน่าน่ะเพราะว่าอิหยังแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ไปรับมาเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องแต่ว่าคลิปน่ะอาจสิลงมื้ออื่นคือวันอาทิตย์เพิ่นไปรับมามาย่างบาร์บีคิวกินเนาะจ้าสาเหตุที่สาวแหล่กลับมาคบกับเพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้เอ่อขอคืนดีสาวแหล่ หลายเทื่อแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเทื่อนี้เพิ่น เอ่อบอกว่าเพิ่นสิช่วย เดินเรื่องการันตีเอาลูกชายมาอยู่นำเนาะเพราะว่าสาวแหล่บ่สามารถเดินเรื่องเอาลูกชายมานำเพราะว่าหนึ่งเรายังกินเงินหลวงสองเราบ่มีบ้านเป็นของเจ้าของสาม เรายัง เรียนทันได้จบสี่คือว่า เรายังทันทันได้มีงานทำน่ะจ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็ได้ปรึกษากับทนายแล้วเพิ่นบอกว่าต้องท่าอีกหลายปีนั่นก็คือว่าสาวแหล่ก็ยังบ่รู้เนาะว่ายามใดและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือว่าอ่า เวลาหน้าหิมะน่ะสาวแหล่ยู่ลูกไปบานาฮาเกนน่ะพี่น้องหิมะมันตกเทิงมันหนาวเนาะเหลือโตนลูกนำ <laughs> ตาตูบตาบวม <laughs> ถึงเราสิแต่งตัวให้ลูกดีห่มผ้าให้ลูกดีใส่หมวกให้ลูกก็ช่างแต่ว่าหม้องหน้าลูกหม้องนี้มันก็สิแดงปากกันน้องเอลิน่าจนเขียวเนาะเพราะว่าระยะการไปจากอพาร์ตเมนต์น่ะไป barnehage น่ะ มันก็ไกลพอสมควรอยู่จ้ะเพราะว่าเรามันก็บ่ไกลปานใดดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเวลาเราอยู่ผ่าหิมะจั่งซี้มันก็สิยู้ยากเนาะคันผู้ใดอยู่ต่างแดนก็สิรู้อยู่ว่าเวลาหิมะตกจั่งซี้เรายู้รถเข็นลูกไป barnehage จั่งซี้มันลำบากบ่แต่ว่าคันหน้าซัมเมอร์จั่งซี้มันบ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งบ่แม่นว่าสาวแหล่ย้ายมาอยู่นำเพิ่นคือว่าตอนนี้ก็คือคบกันเบิ่งใจกันและอีกอย่างหนึ่งก็เบิ่งเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดคือเก่าแล้วก็เพิ่นขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสาวแหล่ก็ขอโทษเพิ่นคือกันเพราะว่าสิ่งใดที่สาวแหล่เฮ็ดบ่ดีกับเพิ่นสาวแหล่ก็ขอโทษเพิ่นก็ขอโทษสาวแหล่แล้วก็เพิ่นบอกว่าต่อไปนี้ก็คือว่าต่างคนต่างปรับนิสัยเข้าหากันคบกันเบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าทันได้ย้ายมาอยู่นำกันเนาะแต่ว่าเอ่อเสาร์อาทิตย์จั่งซี้เพิ่นก็สิไปรับมามาเฮ็ดบาร์บีคิวกินหลังจากนั้นเพิ่นก็ไปส่งและที่สำคัญน่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าละเอ่อเพิ่นสิส่งเงินให้ลูกชายเพิ่นเพิ่นก็รับได้เนาะเพราะว่าสาวแหล่เปิดใจบอกเพิ่นเบิดทุกอย่างว่าสาวแหล่มีลูกจักคนเพิ่นก็เลยบอกว่าค่าใช้จ่ายของลูกอยู่ไทยเพิ่นสิรับผิดชอบเพิ่นสิส่งให้เพราะว่าเอ่อเงินเงินรายได้จาก Youtube น่ะแต่กี้มันก็ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้มันก็บ่ได้หลายเพราะว่ามันมีขึ้นมีลงมันมันบ่แม่นงานประจำบ่แม่นว่าเงินเดือนประจำเนาะแล้วก็แม่นอยู่จ้ะอยู่สามคนแม่ลูกมันก็สำบายอยู่หลวงเพิ่นก็ช่วยอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ช่วยเราหลายเพิ่นช่วยพอให้เราเดือนชนเดือนซื่อๆเพิ่นบ่ได้ว่าช่วยให้เราจนว่ามีเงินเก็บมีเงินอิหยังเนาะนี่ล่ะสาเหตุที่สาวแหล่กลับมาคบกับเพิ่นแล้วก็เวลาอ่าน้องเอลิน่าอยู่นำแม่อาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วก็อยู่นำพ่ออาทิตย์หนึ่งเวลานางอยู่กับแม่สินางก็สิถามหาแต่พ่อเนาะแล้วเวลานางอยู่กับพ่อนางก็สิถามหาแต่แม่แล้วเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์นำกันน่ะนางก็สิจับมือแม่ข้างหนึ่งมือพ่อข้างหนึ่งสาวแหล่ก็เห็นแล้วก็เลยเหลือโตนลูกน่ะพี่น้องเพราะว่าลูกแต่ละคนมีแต่กำพร้าพ่อเนาะก็เลยคิดว่าสิกลับมาคบกันนี่ล่ะสาเหตุอีกข้อหนึ่งแล้วก็คันสมมุติว่าคันสิหาแฟนใหม่จั่งซี้มันก็หาได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาเขาสิรักลูกเราบ่เขาคือจั่งสิบ่รักลูกเราส่ำพ่อของลูกพ่อของลูกน่ะจ้ะเนาะพี่น้อง อย่างน้อยๆเขาก็เป็นพ่อของลูก เขาก็สิฮักลูกเขาอยู่คันเรามีแฟนใหม่จั่งซี้ เขาอาจสิฮักอยู่แต่ว่าก็เราก็บ่รู้ว่าเขาสิฮัก ได้เท่าใดเนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นก็สิอ่าช่วยออกค่าตั๋วกลับไทยนำคันสมมุติว่า สาวแหล่ สามคนเนาะ คันกลับไทยน่ะคือจั่งสิบ่มีเงินกลับดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่า กลับไทยมันก็เสียค่าใช้จ่ายหลายเนาะ แล้วเพิ่นก็สิ ช่วยเฮ็ดบุญหาพ่อกับแม่นำ นี่ล่ะจ้ะสาเหตุสำคัญ เพราะว่า สำหรับตัวสาวแหล่เองนี่คือจั่งสิบ่มีปัญญาดอกต้องท่าอีกหลายปีสั่วสิการันตีลูกชายมา สั่วสิได้กลับไทยสั่วสิได้เฮ็ดบุญหาพ่อกับแม่เนาะพี่น้อง เทิงเราก็คิดฮอดลูกชายนำเนาะบ่แม่นว่าเราบ่คิดฮอด แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิช่วยทุกอย่าง อ้ออีกอย่างหนึ่งนะจ้ะอ่าสาวแหล่บ่ลืมดอกจ้ะว่าแต่กี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังไว้แต่ว่าเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดคือเก่า อันนี้เสียบเห็ดแชมปิญองจ้ะ ดอกบักใหญ่ ต่อไปก็สิหมักหมูแล้วจ้ะพี่น้อง หมักหมูไว้ถ้าย่างบาร์บีคิวเนาะ แล้วก็หมูนี่สาวแหล่บ่ได้หั่นเด้อจ้ะพี่น้อง คือว่าเราซื้อแบบเป็นแพ็คมาเลยเนาะ มันค่อยบ่เสียเวลาเนาะ สาวแหล่ก็เอา รสดีผงชูรสแล้วก็ น้ำตาล น้ำปลาแล้วก็ซอสหอยนางรม ใส่
Mommy.
แล้วก็มีบักแตงโมนำเนาะจ้ะพี่น้องบักแตงโมแล้วก็ ย่างกุ้งให้ลูก เพราะส่วนมากลูกเขาสิบ่ค่อยกินเนื้อปานใดเนาะเนื้อหมู ตอนนี้ก็ย่างกุ้งให้ลูกสุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อ๋อๆๆอีหลาสิขี่จักรยานตำแม่ซะบ่ ฮะ โอ้ย หือ ถอยไปอีกแม่ลูก ยู่ถอยหลังไปก่อน ยู่ถอยหลังไปก่อนค่อยถีบเดินหน้าตัว ไอ้ถอยหลังไปถอยหลังไป อาถีบมา เขาให้ถีบเอลีน่าเขาไม่ได้ให้ยู่ ขึ้นนั่ง ถีบมาไปที่นี่ อ้าวขาบ่ถึงบ่ลูก จะเอ๋ ตอนนี้ก็พากันกินบาร์บีคิว อิ่มเบิดแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าตอนกินน่ะสาวแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะจ้าสาเหตุทั้งเบิดที่สาวแล้วยอมเปิดใจ ยอมให้โอกาสเพิ่นเนาะ หวังว่า เอฟ ซี คงสิเข้าใจสาวแหล่เนาะจ้าก็จบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ